สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่านนะ สวัสดีบารมีสิริจันโททุกท่านนะครับ สวัสดีบารมี โฆสปัญโญทุกท่านนะครับ นะครับ สวัสดีบารมีเกสาโลทุกท่านนะครับ บารมี ปะวะโลนะครับเฮ้ยนะครับ <laughs> เผื่อท่านใดเล่นพระอุบลบ้างเนาะ อันนี้ก็จะเป็นหลวงปู่ดีนะครับเพื่อนๆนะครับนี่หลวงปู่ดีนะครับ จะเป็นรุ่นแรกนะครับเพื่อนๆรุ่นแรกนะครับ วันนี้ก็นั่งเช็คพระกันนะครับเพื่อนๆพระเข้านะครับนั่งเช็คพระกันนะครับหลักๆก็จะเป็นหลวงปู่ศิลานะครับหลวงปู่ศิลาสิริจันโทของเรานะครับหรือหลวงปู่มหาศิลาหรือแล้วแต่เรียก หลวงปู่พระครูนะฮะหลวงปู่พระครู มหาศิลาก็ได้นะครับ ผมว่าน่ารักดีนะครับ แล้วก็มีหลวงปู่ตัดด้วยนะครับเพื่อนๆนะครับหลวงปู่ตัดนะครับท่านดังเรื่องตะกรุดนะครับเพื่อนๆเนี่ยท่านดังเรื่องตะกรุดส่วนเหรียญรุ่นแรกของท่านผมก็เก็บนะครับถ้าใครไม่เก็บก็ส่งมาได้นะครับส่งมาได้นะครับ แล้วก็เหรียญหลวงปู่ไพบูลย์สุมังคโลนะครับเพื่อนๆหลวงปู่ไพบูลย์สุมังคโลทางเหนือเลยนะครับ ทางเหนือเลยนะครับ หลวงปู่หาสุภโลนะครับหลวงปู่หาสุภโลอันนี้ก็กาฬสินธุ์ของเราเช่นกันนะครับกาฬสินธุ์นะครับผมก็เป็นเคยกาฬสินธุ์นะครับเพื่อนๆนะครับ นี่ก็จะเป็นรุ่นแรกนะครับ รุ่นแรกหลวงปู่ไพบูลย์สุมังคโลนะครับนะครับนะครับ ถ้าใครไม่เก็บก็ส่งมาได้นะครับขอเป็นรุ่นแรกนะครับก็จะเป็นเนื้อเหรียญนะครับเพื่อนเนื้อผงผมไม่ค่อยๆเล่นนะครับ <laughs> องค์นี้ช่วยเพื่อนมานะครับช่วยเพื่อนมานะครับนี่เป็นหลวงปู่ตัดนะครับหลวงปู่ตัดนะครับท่านจะดังเรื่องตะกรุดมากๆนะครับที่เพชรบุรีนะครับเพื่อนๆนะครับ ส่วนหลวงปู่ไพบูลย์สุมังคโลนี่นู่นเลยทางเหนือเลยนะครับเชียงรายนะครับเพื่อนๆนะครับ เหรียญที่ขลังอีกเหรียญหนึ่งนะฮะกำลังจะเลี่ยมให้ท่านนะครับขึ้นคอนะครับนี่ก็คือพ่อล้อเก้าของเรานั่นเองนะครับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็จะต้องคู่ กับเหรียญนี้ครับต้องคู่กับเหรียญ สมเด็จพระญาณสังวรนะครับเพื่อนๆนะครับก็เป็นเหรียญเช่นกันนะครับเพื่อนเป็นเหรียญเช่นกัน แต่พ่อล้อเก้าของเรา ล็อกเก็ตรุ่นนี้น่าจะหาได้น้อยแล้วเนาะ ล็อกเก็ตรุ่นนี้น่าจะหาได้น้อยแล้วนะครับ วันนี้เข้ามาก็จะเป็นกฐิน65ทองแดงรมดำนะครับเพื่อนแล้วก็มนพการนะครับมนพการทองแดงนะครับแล้วก็จะเป็น ยิ่งมีนะครับ อ๋อรุ่นรวยตลอดนะครับโทษทีรุ่นรวยตลอดนะครับของ พระอาจารย์สุริยันโคสปัญโยนะครับอยู่มหาสารคามนะครับก็อยู่กับติดกับหลวงปู่ขำเกสาโลนะครับหลวงปู่ขำเกสาโลก็อยู่วัดหนองแดงนะครับส่วนพระอาจารย์สุริยันท่านนี้ก็อยู่ที่ วัดป่าวังน้ำเย็นนะพูดง่ายๆวัดป่าวังน้ำเย็นนะบารมีท่านนี่โอ้สุดยอดนะถ้าใครได้ไปเนาะไปดูโบสถ์ทำด้วย นะเพื่อนๆทำด้วยไม้ตะเคียนนะเพื่อนๆนะ ไม้ตะเคียนยักษ์นะเพื่อนๆบอกได้เลยนะยืนแบบโอบนี่แบบ นะตัวเราตัวกระติ๊ดดึงนะเจอเสาศาลาท่านนะ <laughs> นะครับเพื่อนๆนะครับยังไงก็ขอให้มีความสุขคล่องตัวคล่องตัวนะครับเพื่อนๆบางทีทำใจนะเพื่อนทำใจปล่อยวางนะครับ มันไม่มีใครไม่มีภาระหรอกครับเพื่อนๆมันไม่มีใครที่ไม่มีอุปสรรคหรอกครับนะครับเพื่อนๆนะครับจะเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆเนาะเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆนะครับ เดี๋ยววันที่20นี้ จะไปทำโรงทานนะเพื่อนทำโรงทานนะครับช่วยแบ่งเบาภาระทำกับวัดกับวานะครับ ที่วัดท่าสะแบงนะครับพระอาจารย์ต้อมประภัสโรนะครับเพื่อนๆนะครับท่านก็ได้เลื่อนเป็นพระครูเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับยังไงใครๆจะร่วมด้วยก็ยินดีนะครับยินดีมาร่วมจอยกันเนาะมาร่วมจอยแล้วก็สร้างบุญสร้างบารมีด้วยกันนะครับตามกำลังนะครับเพื่อนๆตามกำลังนะครับพูดง่ายๆคือสายผมทำบุญทำตามกำลังนะครับเพื่อนๆนะครับเอาที่เราทำแล้วเรามีความสุขนะมีความสุขนะครับวันนี้ เช็คผ้าก่อนครับเดี๋ยวมี เหรียญอะไรดีๆมาฝากกันนะครับเดี๋ยวจะเอาความรู้มาฝากกันด้วยนะครับส่วนมากก็จะ หลักๆเลยคือหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทของเราไอ้นี่จะเป็นรุ่น ยิ่งมียิ่งรวยๆนะครับเพื่อนๆนะครับแล้วก็ มน มหามนหมื่นศิลานะครับแล้วก็พันพันล้านนะครับก็ค่อยเก็บไปนะครับเพื่อนเก็บตามความชอบนะครับตามกำลังของเราเนาะนะครับมีความสุขมากมายนะครับคล่องตัวคล่องตัวทุกท่านครับผม